ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรรหามาขับกับ Honda บางเขนครับผมวันนี้ก็พิเศษกว่าเดิมครับซึ่งในวันนี้ครับผมเองอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ลับนะฮะเป็นในส่วนของ Honda บางเขนเนี่ยคือเขาจะมีบริษัทอีกหนึ่งบริษัทที่เป็นรถนำเข้า ซึ่งในนามของอีกบริษัทหนึ่งของ Honda บางเขนเนี่ยก็จะเป็นชื่อ BK Import Car ซึ่งจะเป็นรถนำเข้านะครับโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ฝั่งญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปก็ตามนะครับแต่ในวันนี้ครับจะมาชมโกดังนะครับของรถที่เขาได้เก็บเอาไว้ก่อนที่จะผ่านกรมศุลเพื่อนำไปขายนั่นเองนะครับว่าจะเป็นรถอะไรและพิเศษขนาดไหนในคลิปนี้อย่าลืมติดตามชมแล้วกันครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถนำเข้าครับ มีหลายคันเลยอะซึ่งมันก็จะเป็นรถที่แบบดูแปลกๆตานะที่เราก็เห็นกันแต่ในทีวีใช่ไหม Land Cruiser เนาะแล้วก็พวก Alphard Vellfire นะครับเยอะมาก ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยของในส่วนของทาง BK Import Car เนี่ยเขาก็จะ เป็นเหมือนยี่ปั๊วนะนำรถเข้าส่งออกให้กับโชว์รูมต่างๆ ขายอีกทีหนึ่งนะครับผมก็แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรถ Import ก็ติดต่อกับทาง BK Import Car ได้เลยนะครับหรือ Honda บางเขนนั่นเองโดยตรง โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็มาหาผู้บริหารคือพี่นนท์นั่นเองนะครับผู้บริหารของทาง
ครับ
BK Import Car พี่นนท์ครับสวัสดีครับเป็นทางการนิดนึงฮะ
สวัสดีครับครับ
<laughs> ซึ่งต้องสอบถามนิดนึงครับทางในส่วนของ
ครับ
BK Import Car เนี่ยทำอะไรบ้างครับผม
ก็คือหนึ่งคือเราเนี่ยดูความต้องการของลูกค้าในเรื่องของปัจจัยที่5ก็คือเรื่องของรถยนต์เนาะ
อืม ครับผม
รถยนต์เนี่ยมันมีทั้งหลายแบบที่เราใช้งานก็คือมีทั้งรถที่ใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
แล้วก็เหมือนบางคนเขาเรียกว่าเป็นของสะสม boy toy
ครับผม
หรือว่า woman toy อะไรเงี้ยคือเป็นคนเนี่ยมีทั้งใช้งานปกติเนาะตามความต้องการแล้วก็ทั้งเรื่องของเฮ้ยอันเนี้ยมันชอบกูอยากโดดเด่นอยากได้มากกว่าคนอื่นอยากเหนือกว่าคนอื่นเอาก็เอาเข้ามาทีเนี้ยในเรื่องเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของที่เราใช้ประสบการณ์จากที่เราชอบรถเองกับทางพี่แพมเองที่ทำร่วมกันเนี่ยก็คือดูว่าเฮ้ยเราทำยังไง
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วทำให้มันดูดีเหนือกว่าคนอื่น
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับว่าเราใส่ใจในสินค้าและบริการของเราเราก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่การสั่งออเดอร์
ครับ
จัดส่งเตรียมพร้อมแล้วก็ส่งมอบถึงมือลูกค้า
ครับ อ๋อ
แล้วก็รวมถึงหลังบ้านที่ดูแลรักษาทั่วไปเงี้ยครับ
อ๋อครับผมซึ่งในทาง BK Import Car นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาจริงๆก็ประมาณสัก3-4 ปีครับ
3-4 ปีซึ่งต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป๊อปทราบมาว่าทางพี่นนท์กับพี่แพมเนี่ยทำนำเข้ารถเนี่ยมาหลายสิบปีแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เนาะแต่ว่าทางถ้าเกิดเป็นบริษัทแบบทางการเนี่ยก็คือไม่ได้นานมาก
ใช่ ก็ไม่ได้นานมากใช่
แต่ว่าทางพี่นนท์เนี่ยถือว่าเป็นเบื้องหลังให้กับหลายๆที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือส่งให้หลายๆที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่นำเข้ามาหารถหายากต่างๆรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็จะชอบรถแบบแปลกๆอย่างเช่นพวกรถHonda
ครับ
3ประตูหรือแม้กระทั่งพวกตัวพิเศษของคุณแพมที่ใช้อยู่ก็คือ
ครับ
H60 ตัว Hard Sting Sport
ครับ ครับ
ตัวนั้นคือเป็นตัว Limited ของตัว Honda ที่ออกมา
อือฮึ
แล้วก็ยังมีหลายๆคันที่เราเอาเข้ามาให้ลูกค้ายกตัวอย่างก็เช่น Civic Type R ตัว Limited ตัว FK8 สีเหลือง
ครับ ครับผม
นะครับที่เราเอาเข้ามาแล้วก็ให้กับตัวลูกค้าให้บริการกับลูกค้ารวมถึงรถอื่นๆทั่วไปอย่างเช่นเป็นรถครอบครัว
ครับผม
ในตระกูล Honda ก็ต้องพูดถึง Honda Odyssey
อาครับ
Honda Step Wagon
ครับ
ซึ่ง segmentation เนี้ยก็เราก็จะต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รถใช้งานแบบไหน
อา
แล้วเราก็ แนะนำไปคือถ้าคนที่เคยได้สัมผัสกับเราจะรู้ว่าเราไม่ได้เน้นขายมากเราเน้นว่าโอเควันนี้คุยกัน เราอาจจะยังไม่คลิกกัน
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเราก็อาจจะคลิกกันก็ได้อะไรเงี้ย
อาโอเคก็คือเหมือนกับว่าเราได้ทำความรู้จักกันเพื่อให้สนิทสนมกันหน่อยนะครับเพื่อจะได้ดูแลกันระยะยาวว่างี้กันดีกว่า
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่า ทางพี่นนท์เนี่ยได้นำรถเข้ามาเนี่ยเป็นยี่ปั๊วเนี่ยแหละคอยส่งออกให้กับหลายๆศูนย์มาก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ถ้าเป็นประมาณนั้นใช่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 
นะครับจนมาได้เปิดบริษัทของ BK Import Car นี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งในที่ป๊อปเคยเห็นเลยนะครับอย่างตอนที่Honda บางเขนที่นำรถ FK8 เนาะในช่วงหนึ่ง
ใช่ช่วงหนึ่ง
ในช่วงนั้นเนี่ยรถเนี่ย FK8 ไปอยู่ในศูนย์ Honda บางเขนซึ่งเป็นรถที่แบบเฮ้ยมันไม่มีขายในศูนย์นี่หว่าทำไมที่นี่ถึงมีนะแล้วเป็นที่เดียวนะครับเป็นศูนย์เดียว
ใช่ ใช่ ที่นี่ถึงมี
Honda บางเขนศูนย์เดียวเลยที่จะมีคันนี้จอดโชว์อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ ถูกต้องครับใช่
เนาะแล้วก็ถือว่าเป็นรถจะเป็นตอนนั้นถือว่าเป็น Honda ไทยเป็นรถ Honda Thailand ไหม
ยังไม่ใช่ครับเป็นรถที่นำเข้ามาเองแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือนำเข้ามาแล้วเรียนรู้คือตอนนั้นถือว่า
อ๋อครับผม
Honda เนี่ยได้ revolution เนาะเพราะว่าเครื่องตัว
ครับผม
FK2 ก็เป็นเทอร์โบตัวแรก
ครับ
แล้วก็ตัว FK8 เนี่ยถือว่าเป็นค่อนข้างแบบพัฒนาจนเป็นเทอร์โบที่แบบค่อนข้างนิ่งแล้วเสถียรแล้วเฮ้ยไม่สลิปไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เข้า
ครับ ครับ ครับ
safe mode
ครับผม <laughs> อาครับ
<laughs> คือใช้งานได้จริงๆ คือ FK8 เป็นรถที่ถ้าแต่ละคนดูแล้วก็เอ้ยมันโอเค
ครับผม
จนมาถึง FL5 นะครับ
ครับ
ซึ่งถามว่าที่เราเข้ามาทีแรกเพราะว่าหนึ่งคือเราชอบรถกันแล้วก็เราอยากรู้เรื่องของเทคโนโลยีโน้ตฮาวแล้วก็ดูว่าศักยภาพของตัวศูนย์บริการตรงเนี้ยมันมีความสามารถ
ครับ
support ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็การเรียนรู้กับตัวสินค้าที่เข้ามาเพราะว่าอย่างบางอย่างมันก็
อืม
มันเป็นโลกของยานยนต์นะครับถ้าเรารู้เราก็จะได้มากกว่า
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเรื่อง trick บางเรื่องเช่น เปลี่ยนล้อเนี้ย
ครับ
ไม่ได้เซตตัวที่เป็นกะระยะเบรกหรืออะไรพวกนี้หรือ
ครับ
lane keep เนี่ย
ครับ
มีปัญหาเรากล้าพูดได้ว่าเรารู้แรกๆเลยมั้งครับ
ขออนุญาตเท้าความไปเริ่มต้นในการที่เรานำรถเข้ามาครับก่อนนำรถเข้ามาจนถึงณปัจจุบันณตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งขั้นตอนการนำรถเข้ามาเนี่ยภาษีบ้านเรามันค่อนข้างแพง
ก็มันแพงครับแล้วก็นอกจากแพงแล้วก็มันมีการเรื่องการตีความสิ่งที่เราเจอของความท้าทายก็คือบางทีเรานำรถรุ่นใหม่ๆเข้ามา
แพง
เรายังไม่รู้ว่าหนึ่งภาษีมันเท่าไหร่
<laughs> ครับ
มันก็วัดดวงเนาะบางคันเราก็พูดจริงๆว่าเราขาดทุน
อืมอืม
เราพูดจริงๆว่าเราขาดทุนแต่ขาดทุนครั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกคือเราด้วยเราที่เราคิดว่าเฮ้ยมันมาเป็นรถเราก่อน
ครับ นี่ฮะ
เราก็มันก็ยอมรับได้ในอันหนึ่ง
กำไรใช้หน่อยนึง
ใช่ใช่
<laughs> ต้องมองอย่างนี้
ใช่เราก็มีโอกาสตรงที่แบบเฮ้ยมันไม่โอเคปุ๊บเราก็ขายเอาไปขายเอาไปอะไรเงี้ย
เทรดเอาไป ครับผม
เราก็มี cut loss gain แต่อย่างที่บอกคือในการที่เอาเข้ามาครั้งแรกเราได้เรียนรู้หลายอย่าง นะครับแล้วในการนำเข้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ความเข้าใจคือ spec sheet
ครับผม
เราก็ต้องรู้เรียนรู้ทั้งหมดเพราะว่าเวลาตอบเรื่องการทำ process ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตอบทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ารถคันนี้มีสเปคอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
โอเค ครับ สมมุติว่าผมสนใจอยากได้รถหนึ่งคัน
ครับ อืม
ซึ่งเป็นรถที่อยู่ต่างประเทศไม่มีขายในไทยจะให้ทาง
ครับ
BK Import Car เนี่ยนำเข้ามาเนี่ยการเริ่มต้นของทางการเตรียมตัวดีกว่าของลูกค้าจะต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ
ก็ลูกค้าบอกความต้องการแล้วก็เหมือนกับเมนูเนาะผมก็เป็นคนเอาเมนูไปเสิร์ฟว่าจะเลือกใส่อะไรบ้างสีอะไรตกแต่งยังไงสีสันยังไงปุ๊บมาเสร็จปุ๊บมาปุ๊บเราก็ทำราคา
ครับ อือหือ
อันนี้คือ step ที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือน
ครับ
tailor-made
ครับ
คือ ตรงๆกันว่าแบบเฮ้ยอันนี้คือจะตรงความต้องการกับอีกแบบหนึ่งคือแบบเฮ้ยในสต็อกเรามีอะไรบ้างที่เราคำว่าสต็อกก็คือเหมือนผมอะ
ครับผม
พยายามซื้อแล้วก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันใช้อันนี้ไม่ใช้
ครับ
แล้วผมก็เลือกมาปุ๊บใกล้เคียงอันนี้รีบใช้งานก็มาใช้ตรงนี้
ครับ
มันจะมี2ส่วนนะครับ
ครับผม
เราก็มาทำความมั่นใจว่าตัวลูกค้าเนี่ยต้องการแบบไหนใช้งานเร็วไม่เร็วหรือรอได้ซึ่งอย่างที่บอกมันมี2ส่วน
อืม อืม ครับ
แบบใช้งานเนี่ยเขาจะรีบ
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือที่เป็นของสะสมเขาจะไม่รีบเขาก็จะแบบเฮ้ย
ครับ เมื่อไหร่ก็ได้
ขอให้เหนือคนอื่น
<laughs> โอเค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 
ประมาณนี้
ครับ
ปุ๊บเราก็จะทำให้มาเหมือนกันซึ่งแต่ตอนนี้ในตลาดก็เริ่มมีหลายๆเจ้าที่แบบไปผนวกกับชุดแต่งอะไรเงี้ยเข้ามาแต่เมื่อก่อนเราก็ทำ
อ๋อครับ
มาบ้างก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเราก็เริ่มไปเช็ค
ครับ
process แล้วก็นำมานำเสนอว่าราคาเนี่ย match ไหม
อือหือ
ซึ่งทุกอย่างก็คุยกันสุดท้ายที่สุดก็จบเรื่องของว่าเงื่อนไขการชำระเงินอะไรพวกนี้ครับว่า
โอเค
มีรูปแบบไหนซึ่งเราเนี่ยก็ให้บริการรูปแบบทางการเงิน
ครับ
กับธนาคาร รูปแบบสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งดอกเบี้ยก็จะถูกก็ประมาณ 1.89 1.99 อะไรประมาณนี้
อ๋อก็เหมือนออกศูนย์ทั่วไปเลย
ในการให้บริการ ใช่ถูกต้องครับ
อ่า คือต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมคือการที่ท่านผู้ชมสนใจรถหนึ่งคันที่เป็นรถนำเข้า
อืม
เบื้องต้นเลยเนี่ยอันดับแรกของทางลูกค้าก่อนเลยไปทำการบ้านก่อน ดูกันบ้านก่อนเลยว่ารถรุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยเขามีกี่สเปค
อืม
มีกี่สี มีชุดแต่งอะไรบ้าง ไปเตรียมตัวให้พร้อม
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถติดต่อกับทางพี่นนท์ได้เลย กับทาง
ได้
BK Import Car ได้เลยนะครับว่า
แล้วก็คุยกัน
แล้วก็คุยเลยว่าเฮ้ยมันประมาณนี้แบบนี้อะไรยังไงกันบ้าง ใช่ไหมฮะสเปคต่างๆ
ใช่ ใช่
ของแต่งก็ตาม
ใช่
นะครับก็สามารถสอบถามกับทางพี่นนท์ได้เลยเช่นกัน
ใช่
ผมเคยเจออย่างนี้ครับว่ารถนำเข้าเนี่ยที่มันเป็นข่าวกันมาตลอดนะครับว่า
เรื่องของภาษี
คุณเสียภาษีเต็มไหมแบบว่าโดนย้อนหลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
step ที่หนึ่งครับอย่างที่บอกคือด้วยประวัติที่เขามาในการทำธุรกิจอย่างที่บอกครับมันมีอยู่แล้วบางอย่างที่เราเสียมาปุ๊บเฮ้ยพอถึงเวลาเขาประเมินเฮ้ยทำไมตรงนี้เสียผิดพลาด
ครับผม ครับ ครับ
แต่ขอบอกว่าทุกอย่างที่ของ BK คือเรารับผิดชอบดูแลให้หมด
อือหือ
ถึงแม้มีภาษีย้อนหลังเราก็ดูแลให้
อ
ครับอันืนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เจอเคยเจอนะเจอซึ่งมันก็เป็นข้อผิดพลาดในการทำงานมันก็จะมีบ้างประเมินมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่เจตนาเราไม่ได้คือบางทีการที่เรารับผิดชอบได้เพราะว่า
ม ครับ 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 ครับ
ความผิดของเราเนี่ยมันไม่ได้จงใจบางทีมันเป็นการเสียขาดกับ under แบบเยอะอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกัน
อืมอืม อ
ก็คือ
ืม
ถ้าแบบ under เยอะเนี่ยมันเหมือนแสดงว่าความตั้งใจโทษหรืออะไรพวกนี้มันก็จะเยอะแต่ว่าถ้าอย่างพวกเคสอย่างที่แบบเหมือนกับว่ามันมีการผิดพลาดเรื่องการคำนวณเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะเคลียร์ง่ายครับครับ
ผิดพลาดเรื่องการคำนวณคือคำนวณ
คำนวณแล้วมีทีภาษีผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เยอะมากครับ
ภาษี ครับผม ราคาของต้นทุนเล็กน้อยกำไรอาจจะแบบ
ใช่ใช่
ขาดทุนไปเยอะอะไรอย่างนี้อันนั้นก็คือในส่วนของตรงนั้นแต่ในส่วนของบางที่เนี่ยคือในเรื่องของการเจาะจงที่แบบว่าเลี่ยงภาษีพอในการเลี่ยงภาษีที่มันมากจนเกินไปมันเลยทำให้โดนย้อนหลังกลับมานะครับ
ใช่ ใช่แล้วอย่างหนึ่งอย่างที่บอกคือของเราเนี่ยตั้งแต่ supply chain แล้วกันก็คือตั้งแต่ต้นในกระบวนการออเดอร์คือเรารู้ทั้งหมดทั้งกระบวนการฉะนั้นเราอ่ะไม่อยากให้กระทบเลยทั้งหมดเพราะว่าเราใช้ชื่อทุกอย่างที่เป็นของเรา
ครับ ครับ อ่า ครับผม
ที่เป็นมีประวัติทั้งอย่างทางนี้ก็คือเป็น Honda บางเขนเองที่มีประวัติอย่างนั้นก็คือเราถ้ามีปัญหาอะไรเราจะไม่ยอมไม่ให้เสียชื่อในการทำธุรกิจเพราะเราถือว่ารถยนต์ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับเราเพียงแค่ครั้งเดียว
อืม ครับ ครับใช่ครับ
มันอีกเดือนนึงเขาอาจจะซื้ออีกก็ได้
<laughs> ใช่ใช่
มันบอกไม่ได้ครับก็เลยเรารักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไปตราบใดที่เรายังอยู่ในธุรกิจนี้มากกว่า
ครับครับ
เราก็จะได้รับโอกาสจากลูกค้า
โอเค ครับผม
ด้วยการบริการ
ก็ดีครับในอันนี้คือในความจริงใจของทาง BK Import Car ต้องว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็ เบื้องต้นเลยผมอยากเห็นรถที่อยู่รอบๆนี้ครับ
ได้ครับ
คร่าวๆเลยครับรบกวนพี่นนท์พาเดินทัวร์นิดนึงฮะ
ครับ
เอาแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับ
ก็จะมีที่ผมจะหลักๆ2อันก็คืออย่าง BK Import ก็จะมีที่จะบอกว่าจะเห็นส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นพวก Land Cruiser
ครับ
Land Cruiser ก็จะเป็นรถที่ผมเองชอบและใช้อยู่
อ๋อครับ
ก็จะมีพวกอย่างนี้อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลปัจจุบัน
ครับ
ทั้งอันนี้คือ250ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว
ครับ
ก็จะเป็นฮิตอันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าไฟ round light ก็คือเป็นไฟกลมตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ First Edition
อ๋อ
เงี้ยเป็นต้น
ซึ่งตัวรถอย่างนี้เนี่ยคือเราก็สามารถดูในเว็บไซต์แล้วก็ทำการบ้านในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยก่อนได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าติดต่อทางพี่นนท์มาพี่นนท์อาจจะมีอย่างนี้เลยคือเนี่ยคือในสต็อกครับ
ใช่ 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 ใช่
อยากได้รถเร็วครับนี่เลยรับได้เลยทันทีอะไรประมาณนี้
ครับ เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าจะอยู่ในกลุ่มแล้วก็ช่วงนี้เนาะก็ทุกคนก็รู้ดีว่าน้ำท่วม
อ่า อ่าใช่ครับ
ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งที่ขายดีค่อนข้างดีตรงนี้
แต่ตัวนี้นี่ทำไม Land Cruiser ตัวนี้ดูเหมือนเล็กกว่าตัวเก่าไหมฮะ
ตัวไม่เล็กนะครับ อันนี้จะใช้ฐานชัสซีเนี่ยเท่ากับอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า
อือฮึ
300 ตัว body 300
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนึกออก
ตัวแพลตฟอร์มเดียวกันแต่ว่าครอบมันเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้มันดูเป็นสีดำมันเลยดูเล็ก
อ๋อครับ
แต่ถ้าสีขาวมันจะดูใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยถ้าลองนั่งดูนะครับดูคอนโซลกลางดูอะไรพวกนี้มันจะใหญ่มาก
อ่า ครับ ครับ อืม
ตัวจอเนี่ยเริ่มเลย
เออใช่
12 นิ้ว
ใช่โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยและอย่างคันข้างหน้านี้สีขาว
คันนี้ก็คือเป็นยอดในตำนานที่แบบถือว่ารถใช้งานทุกภาคส่วนแล้วกัน
ครับ
ของในหน่วยงานราชการแล้วจนถึงปัจจุบันอย่างพวก UN พวกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาก็จะใช้ตัวนี้ ระบบมันจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันสามารถพาคุณไปได้ถึงทุกที่ และเรื่องด้วยมันเป็นโตโยต้ามันก็คือให้สร้างความมั่นใจว่ามันซ่อมบำรุงที่ไหนก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ทั่วโลก
อย่างผมเคยใช้รถแบรนด์หนึ่งที่ชอบนะ
<laughs> ครับ
แต่พอมีศูนย์บริการในเมืองไทยด้วยแหละ เป็นรถปกติธรรมดา แต่พอไปต่างจังหวัดเกิดปัญหาเงี้ยที่จังหวัดภาคเหนืออันหนึ่งกับต้องสไลด์รถอะ
ครับ
ไปเข้าที่ศูนย์เชียงใหม่
อ๋อ
ซึ่ง มันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเราซื้อรถที่แบบเป็น dealer ที่นี่นะ มันก็ยังไม่ครอบคลุม แต่ถ้าคำว่าโตโยต้าเนี่ยสบาย
เข้าใจ ครับอ่าใช่
ทั้งสองตัวเนี้ย
ครับ
body ต่างกันเนาะแต่เครื่องเดียวกัน
อืม
สองคันนี้คือเครื่อง 2008
มันคือ Land Cruiser ทั้งคู่เหรอครับ
ใช่ครับ Land Cruiser แต่คนละตระกูล อันนี้คือตระกูล
อ๋อ
250 ซึ่งพัฒนามาจากตัว
ครับ
Prado
ครับ
อันนี้ก็คือตัว 70
ครับ
พัฒนามาจากตัว 70 ซีรีส์ ครับ
อ๋อ เอออันนี้ดูโอ s คูลหน่อยนะ
ใช่เป็น old school
<laughs> รีโปนิดนึงรีโป
ครับ มันจะเป็นลักษณะทรงกล่องรถลักษณะแบบที่อยู่ทุกยุคทุกสมัย มันจะเป็นลักษณะแบบเป็น characteristic ของเขาเฉพาะจะเป็นลักษณะแบบเป็น
<laughs> อ๋อ
hexagon เป็นเหลี่ยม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 
ฮะ ครับเท่เท่มากนะที่เราจะเห็นบ่อยๆแบบในยุคเก่าๆเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ต่อมาคันอ่ะคันฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ก็ในนี้ก็จะเป็นพวกรถทั่วไปอย่างเป็นพวกรถสปอร์ตนะครับ
อ่า
แล้วก็พวกรถตู้ใช้งานที่เป็นยอดนิยม นะครับ
รถตู้เยอะนะกระซิบได้ไหมครับว่าอย่างเอาผาดคันหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณลูกค้าขายก็อยู่ประมาณ3 35 36 ขึ้นอยู่กับ option ด้วย
อ่าโอเค35 36
มันจะมี option ให้เลือก
ครับ
แล้วก็รูปแบบต่างๆ อะไรเงี้ย
ครับผมอย่างซูเปอร์คาร์อย่างนี้ก็นำเข้ามาเช่นกัน
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างพวก รถไฟฟ้าล่ะครับ
ตรงนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าอย่างที่บอกครับ คือเราเตรียมความพร้อมจากประสบการณ์เลยคือเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องชาร์จ
ครับ
เอาง่ายๆเลยอย่างสินค้าที่ถึงเราทั่วไปนะครับอย่างเราไปซื้อมือถือเนี่ยพอเราเปิด
ครับ
activate เครื่องเนาะ
อ่าครับ
ครั้งแรกเขาจะไม่ชาร์จแบตให้เราเต็ม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ทุกอันเนี้ยเหมือนกัน เขาจะถูก QC มาด้วยแบบชาร์จเข้าจบ
อือหือ
แต่เขาจะไม่ชาร์จ full เพราะอะไรไหม เพราะว่าชาร์จ full ครั้งแรกมันคือนับ1 life cycle ของการชาร์จ
อ๋อใช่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 เคยเคยเคย
ถูกไหมครับ เคยได้ยินใช่ไหม เพราะแบบแบตเตอรี่เนี่ยมันจะนับตัว cycle ของการชาร์จได้แต่พอคุณเปิดมาปุ๊บ
ครับ
แล้วคุณเสียบชาร์จปุ๊บแบบ full อย่างเงี้ย มันก็คือการ activate กระตุ้น ซึ่งบางทีเนี่ย ในชาร์จครั้งแรกกับลูกค้า ลูกค้าซื้อไปแล้วบอกมีปัญหาเพราะว่าบางคนแบบชาร์จยังไม่ทันเต็มเลยไปใช้แล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนี้มือถืออยู่กับเราทุกชีวิตจริงๆ
<laughs> อ่าใช่ครับ
นำทางก็ใช้ นำทางโดยรถก็ใช้ นำทางโดยเดินก็ใช้
<laughs> ใช่ใช่
ไปนี่ไม่รู้จะหากินอะไรก็กดใช้
โทรศัพท์ใช่ครับ
ซึ่งพอใช้พวกนี้ระบบพวกนี้ต่างๆ มันแบบมันลงเร็ว
ครับ
ซึ่งกำลังจะบอกว่าซื้อใหม่เครื่องมือมา มันไม่มีความเตรียมพร้อมเลย มันก็เอาไปใช้แล้ว
<laughs> ฮะเข้าใจครับ
แต่รถยนต์เหมือนกัน เราเนี่ยรับดูแลตรงนี้ให้ เพราะว่าอย่างบางคนซื้อรถไปครั้งแรกจอดไหว้รับเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ใช้เลย
ฮะ
บางทีเราสังเกตจากตัวเซลล์เราที่โทรไปถามเรื่องบริการหลังการขายเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โหพี่ยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่รับรถ
<laughs>
จะเจอคำถามนี้บ่อยมาก
อ๋อครับ
ผมว่าคุณปาก็เหมือนกันก็คือบางที
ใช่
modify รถเสร็จปุ๊บส่งไปลูกค้าเราอยากทราบ
ฮะ
feedback เฮ้ยพี่ run-in เสร็จยัง
ฮะ
หรือบางคนลูกค้าอาจจะบอกเลย คุณปั๊บ run-in ไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
จริงไหม
ใช้แทนหน่อย
ใช่เพราะเขาบอกว่าอุ้ยผมไม่มีเวลาขับ
<laughs> ครับใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเราก็เลยจะมีส่วนการเตรียมพร้อมตรงเนี้ยเพื่อให้แบบปุ๊บพอไปปุ๊บคือ start up ให้ได้เลย
พร้อมจบพร้อมวิ่งได้เลย
ใช่ใช่หรือว่าเวลาบางที
ครับ
จะไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาหาเราเรามาเช็คพวกระบบตรงนี้ให้ได้
ครับผมโอ้โหก็ดีนะครับ อ๋อนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะเป็น Odyssey นะครับตัวปีโฉม 2025 อย่าง Odyssey คันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นตัวนำเข้าไหมครับ
เป็นนำเข้าครับเป็นนำเข้าเป็นนำเข้า
เป็นนำเข้าเหมือนกัน ใช่ไหมฮะโอเคถ้างั้น Odyssey คันนี้ จะต้องออกจากทางศูนย์บางเขน
ออก BK Import
อ๋อ BK Import Car โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเจาะลึกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวเราเจาะลึกกันนะฮะก็เอาของ BK Import Car ตรงนี้ก่อนครับพี่นนท์ก็ในเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วก็ทราบในส่วนของ BK Import Car แล้วนะครับในเรื่องของการติดต่อของกับพี่นนท์เลยครับผมติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ได้ครับก็ มาตอนนี้เรามีช่องทางการติดต่อนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือจะเป็น
ครับ
Facebook นะครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะสร้างตัวกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาเพื่อบริการลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายปัญหาที่เกิดขึ้นตัว
ครับ
display cluster ที่มันโชว์อะไรเงี้ยเพื่อมาถามปัญหาใน การใช้งานหรือแม้กระทั่งขอโปรโมชั่นใหม่ๆของรถนะครับหรือขอความรู้ว่าจะซื้อรถรุ่นนี้กับการใช้งานตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยสามารถทิ้งมาทิ้งไว้ได้อะไรเงี้ยเพราะมันก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็จะตรงจุด
ครับ อืม ครับ ครับผม โอเค
ครับ
ครับผมแล้วมีเบอร์โทรศัพท์โอเค
ก็เป็นเบอร์นะครับ085นะครับ156ครับ1515ครับ
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากทราบในส่วนของตัวรถ Import ไม่ว่าจะเป็น 4ล้อและ2ล้อได้ไหมครับ
ใช่ สองล้อได้ครับแต่ว่าสองล้อได้แต่ว่า
2 ล้อ
เรื่องมันก็จะมีขั้นตอนในการนำเข้าที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง
เอาเป็นไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าในเรื่องของขั้นตอน
เช่น
ตอนนู้นแล้วกันเผื่อว่าใครที่สนใจนะที่เป็นรถ2ล้อก็ลองสอบถามดูอีก่ที
แต่ใช่แต เคยทำสองล้ออยู่
ครับ
ทำถึงขั้นตัว superbike หลายๆตัว
โอเค
สมัยอดีตถ้าเคยติดตามก็จะรู้ว่าผมเคยทำตัวนั้นอยู่
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นนท์ด้วยที่
ได้ครับยินดี
พามาดูหลังบ้านในส่วนของ BK Import Car ในวันนี้ในส่วนของโกดังแล้วก็ทางพี่แพมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปหา
ได้ ได้ ได้ครับ
Odyssey นะครับซึ่งมันน่าจะไกลหน่อยนะฮะแต่กระโดดไปตรงนู้นนิดนึง
ใช่ไปถึงอังกฤษเลยเนาะ ฉากอังกฤษ
<laughs> ฉากอังกฤษนะโอเคโอเคครับผมก็ขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะครับผมครับ
<laughs> ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ
วาร์ปไปนู่นกัน